สวัสดีค่ะ เอิร์ธเปา family นะคะ EP นี้เราก็ยังอยู่กันที่สุพรรณบุรีนะคะ วันนี้ก็มีผู้ร่วมขบวนการมีเอิร์ธ ขแมวพุ่งหน่อย <laughs> มีพ่อซัก มีแม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปย้อนวันวานกันค่ะ ที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี ก็คือที่ด่านช้างเนี่ยเขาก็จะเป็นอำเภอที่ถือว่าติดกับเขต อุทัยเนาะติดเขตอุทัยติดเขตกาญจนบุรีนะคะ ใครที่มาเที่ยวเนี่ยก็ถือว่าสามารถผ่านไปได้อีกหลายที่เลย และที่สำคัญที่ด่านช้างเขาบอกว่าถ้ามาแล้วรับรองว่าเสียวแน่นอน เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเสียวยังไง
เมื่อก่อนพ่อพาแม่ขี่จักรยานมาด้วยนะ
พาขี่จักรยานขึ้นเขื่อนนะ
เออขึ้นเทือนอ่ะ
เขื่อนกระเซี่ยว
ยังไงนะพา
แล้วไม่ให้แม่ลงเลย
พ่อ พาแม่ขี่จักรยานไปเสียวเหรอ
อ่ะเล่าสิเอ้ย พ่อ พาแม่ไปเสียว
ไม่ให้ลงด้วย
เพื่อนกระเตี๋ยว
อ๋อเขื่อนกระเสียว
อุ้ยเราเฉลยแล้วว่า
นุ่ม
เออพอปั่นจักรยาน
นุ่ม แต่ก่อนยังไม่มี
พาแม่ขึ้นเขื่อน
ยังไม่มีรถเครื่อง พ่อก็ขี่จักรยานแล้วก็พาแม่นั่งแม่ท้องใหญ่มาก
แล้วก็ไม่ต้องลง
ไม่ลงด้วยนะขึ้นเขื่อนอ่ะ
เออ
แล้วพ่อปั่นไปไงมัน
เดี๋ยวจะพาไปดู
ปั่นขึ้น
ไกลนะ
ว่าเนิน
ไป
เออปั่นได้
เขื่อนมันสูงขนาดไหน
มันไกลนะ
ไงอ่ะ
เออปั่นบือบืออ้าวแต่ถ้าไม่ขึ้นก็หล่น
ไกลมากเลยนะ
อ่ะแล้วจะไปปั่นขึ้นไปทำไม
ก็ไปเที่ยวไงพาแม่ไป
ไปเที่ยวดิ
สวีท
เที่ยว
ไปเที่ยว
กันพาคนท้องไปเที่ยว
ไปเที่ยว
ไปอย่างไกลอ่ะแล้วอย่างชันด้วย
ที่รักถ้าเกิดเขาท้องที่รักต้องปั่นจักรยานพาเขาขึ้นเขื่อนนะ
เดี๋ยวนี้มีรถแล้ว รถ
ถึงแล้วด่านช้าง
นี่โรงพยาบาลด่านช้าง
ด่านช้างก็จะเป็นโรงพยาบาลด่านช้างเปาเกิดที่นี่เลยนะใช่ไหมแม่
ใช่ครับ
อ้วยอ้วย เกิดมาก็เป็นนักร้องเลย <laughs> ร้องเสียงดัง โอเคเดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ ตลาดสดด่านช้างนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะตามหาของกินก่อนนะคะดูรอบนอกตลาดนะคะ ก็จะมีร้านเปิดใหม่เยอะมากๆเลยใครมาเที่ยวใครจะมาเที่ยวเขื่อนกระเสียวก็แวะกินข้าวแถวนี้ก่อนได้เลยนะครับ ถึงแล้วนะคะนี่ก็คือทางเข้าของตลาดสดด่านช้างนะคะซึ่งที่เนี่ยมันเป็นตลาดใหม่นะคะมี2โซนด้วยกัน ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้ารองเท้าอยู่แถบหนึ่งแล้วก็โซนอาหารอยู่อีกแถบหนึ่งนะคะ แม่ขายของที่นี่มากี่ปีละ
เออเท่าไหร่
30 กว่าปีไหมตั้งแต่หนูเกิดตั้งแต่พี่สอนเกิด
อืม ใช่ใช่30 กว่าปี
ยาวนานมากแล้วก็ญาติญาติเปาอยู่ที่นี่กันเต็มเลย เดี๋ยวกัน นี่นะคะตรงนี้เป็นร้านดั้งเดิมเลยที่เปาเคยขายของอยู่นะคะตั้งแต่เกิดเลยแต่ว่าตอนนี้มีพี่มาขายแทนแล้วนะคะพ่อกับแม่ก็ไปอยู่กับเปาแทน เนี่ยเขาขายของสวยมากเลยนะคะ ร้านก็สะอาดสะอ้านเหมือนเดิมค่ะ ก็มาช็อปกันได้นะคะทุกคน
อยู่ที่ตลาดสดด่านช้างนะครับ
เคยมาไหมคะ
ไม่เคย
ไม่เคยมาครั้งแรก ครั้งแรกที่พาเอิร์ธมาเที่ยว
เคยมาผ่านๆเคยมาผ่าน
แถวเนี้ยเป็นแถบของสดก็มีทั้งผักแล้วก็มีปลาด้วยนะ
ๆอือฮึ
ปลาอยู่แถวนี้แถบขวามือ นี่ไง ไก่จ้า
พอแล้วนะไก่กินมาหลายมื้อแล้ว
<laughs> มาช่วงศาสตร์จีนเนี่ย ที่จริงวันนี้ร้านไม่ค่อยเปิดหรอกเพราะว่า
ไปเที่ยวกันหมดใช่ไหม
เนื่องจากไปเที่ยวด้วยเพราะว่าศาสตร์จีนเมื่อวานเขาก็ซื้อของไปไหว้เจ้ากันหมดแล้วไง
เอารวมนะรวมกล่องหนึ่งครับ
เอาไส้รวม
พอไหมหรือสองกล่อง พอไปแล้ว
อร่อยมากกินตั้งแต่เด็ก
แล้วได้หูหมูหูหมีมา
หูหมูหูหมีดูสูสีหูหมีหูหมู
หูหมีหูหมู อย่าพูดผิดนะ
หวยไหมล่ะ ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ ไม่ตังค์หยอก มาเที่ยว เอานี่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 
มีอะไรบ้าง
เอานี้ ด้วยให้พี่สอน
ไม่เอาข้าวเปียกข้าวเปียกลำไย
มาเที่ยวจ้าเมื่อกี้ไปเขื่อนมาแล้วอ๋อ เดี๋ยวกลับเลย
ได้แล้วครับ
ลูกปลาเอาลอดช่องให้แม่คุณด้วย
ค่ะสวัสดีค่ะ ยังเลย ลูกชิ้นก็อร่อยขนมก็อร่อยซื้ออีกไหมล่ะ อ่ะไปลูกชิ้นสวัสดีค่ะป้าบุญลูกปองเอง เมื่อกี้ตอนเช้าแม่ซื้อไปแล้ว ร้านนี้กินตั้งแต่เด็กๆเลย
ขอบคุณครับ
คืออยากบอกว่าที่มีความผูกพันที่ตลาดเพราะว่าเวลาไปประกวดร้องเพลงไงอย่างคว้าไมค์คว้าแชมป์ ชาวตลาดเขาขนขโยงกันไปเลยนะขึ้นรถบัสไปเชียร์เปาเลย
เนาะ
ใช่
ไปหมดนี่เลย
ไปหมดตลาดเลยปิดร้านเลยไม่ขาย
ของไม่ต้องขาย ไปเชียร์กันก่อน
<laughs> ใช่ แล้วก็คือแบบเติบโตมาจากตลาดนี้นะคะก็ย้อนวันวานพาแม่มาเที่ยวพาเอิร์ธมาเที่ยวครั้งแรกด้วยได้ของกินเยอะมาก
อือฮึ ใช่เรามาถ่ายอะไรกันตรงนี้ <laughs> ดูแดด
ไปไปไป ปอจะพาทุกคนไปหาที่เสียวเสียวที่อำเภอด่านช้างไปดูกัน เอิร์ธรีบเลย
อยากไปหาที่เสียวๆแล้ว
<laughs> แต่วันนี้เสียวมากไม่ได้แม่มาด้วย
คนเยอะ
เย้
คนเยอะด้วย
<laughs> ฮะดูที่รักดูนู่น
อืม
นู่น
อืม
ภูมิใจมากเลย เพราะว่าบ้านเรามีที่เที่ยวสวยมาก
อันนี้ห้องน้ำป่ะขอฉี่ก่อนได้ไหม
ได้ ถึงแล้วนะคะเขื่อนกระเสียวที่เป็นเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอด่านช้างด้วยในสุพรรณบุรีด้วยนะคะ นี่เลยสวยมากแล้วก็ ช่วงนี้เป็นช่วงวันแม่นะคะกิจกรรมที่นี่ส่วนใหญ่เขาก็จะแบบว่ามาเช่าจักรยานแล้วก็ปั่นตั้งแต่หัวเขื่อนไปท้ายเขื่อนกันเลยทีเดียวนะคะ โอ้ยแต่แดดร้อนมาก เป็นไงที่รักสวยไหม
สวยมาก
เสียวไหม
เสียวสุดๆเลยถ้าได้ยืนอยู่ริมนั้นอะเสียวเสียว
<laughs> ถ้าเกิดยืนแถบนี้ยิ่งเสียวกว่าเพราะว่าแถบนี้มันจะแบบปุ๊บเป็นเหวลงไปเลยสวยมากเลยนะคะ ไป
แล้วตรงไหนที่เขาเลี้ยงปลามีไหม
เลี้ยงปลาก็นู่นเลยในกระชังแถบนู้นเลยกลางเขื่อนนะคะ
แต่เราน่าจะเอา อะไรมาบังแดดให้หน่อย
หน้าไหม้เอาอะนะ สวยไหมคะเขื่อนกระเสียวทุกคนมาเที่ยวกันได้เปิดทุกวันนะคะแล้วก็ถ้าเกิดจะให้แนะนำนะทุกคนมาในช่วงที่แบบมาช่วง 5:30 6 โมงเย็นอะไรเนี้ยกำลังดี
มา 6:30 ไปเลยดีกว่า
ฮะ
มา6:30ไปเลย
เดี๋ยวมันมืดแล้วต้องมาดูพระอาทิตย์ตกดินก่อนนะคะถึงจะสวย บอกเอิร์ธไปจอย เอิร์ธร้อน
ว่ายน้ำนะ
อ๋อ ไม่ใช่จระเข้หรอก ไม่ใช่
ไหนจระเข้เหรอเฮีย
ไม่ใช่ นี่
มันทำไมไปไกลยังอะ
ตัวอะไรอะ
ว่ายเร็วด้วย
ไหนอู้นู่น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 เห็นไหม
ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้อะ
เราเจอของดี
เออ
แล้วมันไปนู่นแล้วเลย
แล้วก็ใช้รีโมทกด
ว่ายเร็วมาก
เรือ
เออ
มันเป็นยังไงคะอาการ
ร้อน
ฮะ
ร้อน
น่าสงสารจังเลย ขอโทษที่พามาผิดเวลานะ
มันไม่ผิดหรอกมันไม่มีที่บังแดด
เรา <laughs> ควรจะมาสักประมาณแบบ6:30อะไรเงี้ย6 โมง
6:30 นี่
ร้องไห้
ดู วิวได้ประมาณสัก10 นาที
พระอาทิตย์ตกดิน
อือฮึ
น่าสงสารไหนหันหน้ามาดิ <laughs> เรามาผิดเวลาไง <laughs> น่าสงสาร ไปหาอะไรกินกันดีกว่า ตรงนะ ว่าจะสวีทซะหน่อย
โอ้โหไม่สวีทได้จังหวะ
มาผิดเวลา <laughs> พื้นที่ของเขื่อนกระเสียวนะคะ เขื่อนกระเสียวเป็นเขื่อนดินขนาดยาวที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ แล้วก็เก็บน้ำนะคะ ในทั้งหมดเนี่ยพื้นที่ 28,750 ไร่ค่ะทุกคน สุดยอดมากๆ ใหญ่ที่สุดภูมิใจมากๆเลย กับคำขวัญที่ว่าเขื่อนกระเสียวลือนาม ธรรมชาติงามล้ำ วัฒนธรรมตะเพินที่อุทยานดีสนสองใบ สนสองใบอยู่นู่น อยู่พุเตยนะคะ นี่ถ้าเกิดมองไปแถบนู้นก็จะเป็นแบบว่าท้ายเขื่อนเขาก็จะมีคาเฟ่ มีที่พักแบบจุดชมวิวต่างๆนะคะ ก็อยากแนะนำแต่ว่าวันนี้อาจจะไม่ได้ไปเนาะ เพราะว่าเวลาอาจจะไม่ทันนะคะ ยิ่งช่วงพระอาทิตย์ตกดินยิ่งสวยมากทุกคน นี่เขาก็จะ ปั่นจักรยานไปท้ายเขื่อนนู่นเลยนะคะ แถบนี้ก็จะเห็นเป็นน้ำ เป็นอ่างเก็บน้ำนะคะ และแถบนี้ก็จะเห็นเป็นทุ่งนาตะปิ่น ทุ่งนาตะปิ่นก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็เป็นที่ในหลวงเสด็จนะคะ ในหลวงรัชกาลที่9นะคะ เป็นพลับพลา นู่นแน่ สิ่ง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  แล้วพ่อปั่นพาแม่มาได้ไงวะเนี่ย เหนื่อยมาก อยากอุ้มเขาไปหน่อย
เออ มึงเดินเองเถอะ
ไป ออกไป
มึงเป็นใคร
อุ้มหน่อย อุ้มหนูหน่อย ออกไป นี่คือเดินแป๊บเดียวนี่คือแบบกล้ามขาจะมาแล้วนะ ยอด
พ่ออาจจะอยากปล่อยแม่ไว้ตั้งแต่ข้างล่างแล้วแต่ไม่รู้จะพูดยังไง ไหนๆก็พาขึ้นมาแล้วเอาวะ
ยิ้มอย่างเดียว
เอาวะ เลยดูเป็นคนดีเลย
ดูเป็นพระเอกเลยอะ
เออ
ดูแล้วพ่อจะพยายามสลัดออกอยู่ ไม่หลุดสักที หลุดยากซะด้วย
โอเค ก็ วันนี้ถือว่าครบถ้วนนะคะ เปาพาทุกคนมาหาที่เสียวได้แล้วนะ ทุกคนจะต้องตามมานะคะ ถ้าเกิดใครที่มาเที่ยวสุพรรณอย่าลืมแวะมาด่านช้างสุพรรณบุรีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนก็ EP นี้ขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย